เดียวพอ
มัน
อ่า
ฮุกเดียวคืออะไรวะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ ฮุกเดียวอะ
น้องข้าวเหนียวน่ารักค่ะ น้องข้าวเหนียว หนูน้องอะไรลูก
ข้าวหอม
หนูน้องข้าวหอมเหรอลูก
ไหนวะน้อง
น้องข้าวเหนียวไม่อยู่แล้วน้องข้าวเหนียวลงกล่องไปแล้วแม่เก็บไปแล้วเห็นไม่มีใครหวีผมให้
ไม่ได้
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะคะแป๊บนึงนะคะเรารอแป๊บนึงเดี๋ยวไลฟ์ก่อนลูก
สวัสดีทั้งคนดู580คนด้วยนะครับสวัสดีครับ
แม่
อ่ะเพลงมาแล้วเต้นขอบคุณ
เอา
FC หน่อยลูก
มันไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
นี่
เปิดแค่ครึ่งเดียวค่ะ
เปิดครึ่งเดียวพอ
ขอนิดเดียวค่ะ
โอ้ย
หมูฝอยถุงเท่าไหร่คะบอกสิลูกหมูฝอยอะ80 บาท
หนูหมูฝอยถุงละ80 บาทครับผม
80 บาทค่ะพี่หญิงเข้ามาดูแล้วเนี่ยพี่หญิงบอกคอพับ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเราเต้นเพลงนี้ให้คุณยายก่อน
วันนี้ผอมขอบคุณครับ โอ้คนดูขึ้นเลยรัวๆเลยอะน้องข้าวเต้นอะ
ชุดสวยมากค่ะชุด FC ขอบคุณ FC ที่ส่งชุดมาให้น้องใส่นะคะ
น่ะพี่หญิงเข้ามาแล้ว
โอเคครับ
ไม่ต้องลง เพราะหนูจะ
ขอให้ขายดีๆด้วยน้องก็หอมน่ารักมากขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณนะคัะ
บ
คุณยายหัวเราะหลานใหญ่อีกแล้ว FC คุณยายมาแล้ว FC คุณยาย
แปลแบบให้รอ
ข้าวหอมสวยจ้า
และเบอร์นี้จะได้ยินเสียงลายบอกว่า
เฮ้เฮ้สิ
เอ๊ะ เฮ้ กำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลองเปลี่ยนฝากไว้ตัวเอากลับไป เก็บรักษา น้อยกับเชนนะ
ถอยหลังอีกหน่อยลูก
ใจแค่แล้ว
ใส่ตุ่นหน่อยค่ะ
เป็นหน้า
เอาเนี่ยเอาพี่พักลำโพงออก สายตูดหน่อยลูกสายตูด
เบอร์โทร โอ้ย
สายตูดหน่อยลูก800คนดูแล้วลูกขอบคุณ 800 คนดูลูกสวยๆสวยๆวันนี้สวยัค่ะขอบคุณแทนน้องนะคะ
สวัสดีทั้ง 800 คนดูด้วยนะครับสวัสดีคร บ
มันบอกอย่าเพิ่งเปลี่ยนเพลง
โอเค
เอาเลื่อนขึ้นดิ บอกว่า
เอาแค่นี้ก็พอละ
เฮ้ ฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ น้อยกับเส้นนะ เอากลับไปใจเก็บรักษา
เอาแค่เราพอ
เธอแล้ววันดีแค่แล้วเป็นหน้า กับเส้นนะ ใจของเธอแตกเบอร์โทรโอ้ย
คิดถึงมากเลย FC คิดถึงหนูมาก
แชร์ให้แล้วน้องข้าวหอมขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณกดัไลค์กดแชร์ช่วยน้องนะคะเอาคอพับให้พี่หญิงหน่อยพี่หญิงเข้ามาดู
บ วันนี้ใส่ชุดสวยนะคะ
ค่ะไปโรงเรียนสนุกไหมคะลูกวันนี้ สนุกค่ะ อ่ะเต้นเต้นขอบคุณก่อน800คนดูจะ900คนดูแล้วลูก
ไม่เอา ไม่อยากมันบอกอ่ะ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  ให้ลูกเต้นขึ้นมาด้วยนะ
เต้นค่ะ ไม่ร้องเหรอหรือว่า lip sync
จริง
FC บอกคิดถึงหนูที่สุดเลย
บอกหนูทำไม่เป็นอ่ะแบบนี้อ่ะ
พี่ก็ อะไรอะต้องเต้นด้วยค่ะน้องข้าวหอม
FC บอกพี่ก้องเต้นกับน้องด้วยได้ไหมคะ <laughs> เอาช่วยพี่ก้องน้องเต้น
มันต้องหันมา
<laughs> เห็นแต่แขนก็พออ่ะ
พี่ก้องอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
900แล้วลูก900แล้วโอ้เดี๋ยวขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะ900คนดูลูก
ขอบคุณ 900คนดูด้วยนะครับผม
อ่ะ เร็วเอามาลูก เฮ้ย จึ๊ก
แบบนี้แหละพี่ก้อง
คุณอ่ะ900 แล้วลูก
อันนี้เสียงผู้ชายนะพี่ ตะบัก
คุยก็เต้นเขาเถอะเดี๋ยวเพลงก็จบ เปิดเพลงให้แล้วก็เต็มที่เลยลูกแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ สำเนียงแชร์ให้แล้ว อะไรลูกเต้นแรงๆก็ได้พันคนดูลูก ไปโรงเรียนสนุกไหมคะน้องข้าวสนุกอยู่ค่ะร้องแต่เวลาไปส่งนะคะ คือโรงเรียนก็สนุกมาก
Princess
คอพับให้ได้พันเลยลูก
โอ้
1,000คนดูเร็วๆ1,000คนดูแล้ว
สวัสดี1,000 คนดูด้วยนะครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลยัลูก
บ
FC น่ารักมากเลยวันนี้ทำผมน่ารักมากค่ะ
ยายเชียร์หนู แต่ยายไม่ต้องเต้นก็ได้
มีโคราชมีกี่รสครับพี่ก้อง
1,000 คนดู
ทำไมทำไม
พี่ก้องมีโคราชมีกี่รสมีรสเดียวลูกเขาไม่เผ็ดมาก
มีโคราชมีรถเดียวนะครับผม
บอก FC ด้วยลูก มีโคราชมีรสเดียวค่ะ1,000แล้วดีใจจังเลยเก่งมากเลย
มีโคราชมีรถเดียวครับผม
ค่ะ
ให้เขามาดูมันน่ะ
เผ็ดไม่มากอ้าวคอมเมนต์อ่านสิอ่านดิ
โอ้สวัสดี1,100คนดูนะครับผม
อุ้ย1,100 คนดูอ่านคอมเมนต์น้องอ่านคอมเมนต์ค่ะน้องอ่านคอมเมนต์
อย่าร้องไห้นะลูก
<laughs> อ่านว่าไงบ้างลูก FC บอกว่าไงลูก
FC บอกว่าน่ารักมากค่ะ
อ๋อหนูก็ต้องเอาไงลูก FC บอกว่าน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
แล้วหนูแล้ว FC หนูน่ารักไหมลูก
น่ารัก
น่ารักทุกคนไหมลูก
รักทุกคน
น้องข้าวเขาบอกว่า
FC หนูน่ารักทุกคนเลยเห็นไหมเห็นรูปในรูปไหมน่ะ
เขาว่าน้องข้าวผอมจังเลยค่ะ
เอ้า
อุ้ย
หุ้ย
นึกว่านั่งจ้อง
อุ้ย
FC น้องข้าวอ่ะยืน
อ่ะลุกขึ้น
น้องข้าวผอมจังเลยอ่ะ
เอาต่อ
แม่ เมื่อกี้น้ำบักอ่านคอมเมนต์ น้องข้าวพร้อมค่ะ
น้องข้าวผอมค่ะถอยหลังหน่อยค่ะลูก FC ไม่เห็นหน้าเห็นแต่พุงค่ะลูก
หนูมีเพื่อนกี่คนวันเนี้ย
เพื่อนหนูเยอะไหมลูกนับสิลูก
ที่
มีสองอังเปา
อ๋อมีอังเปาจำชื่อเพื่อนได้แล้วอังเปา
อ๋อมี จำชื่อไม่ได้ละใครอีก มีใครอีก
แล้วคุณครูเปิดเพลงอะไรให้เต้นอ่ะ
จะได้
จำได้ไหมคุณครูเปิดเพลงอะไร
จำได้เพื่อนชื่ออังเปาได้คนเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่อังเปาคนเดียวอังเปาสองคน
เหรอปอมีสองคนเลย
อ๋อ
ใช่
แล้ววันนี้หนูนอนข้างใครพี่เห็นอยู่วันเนี้ย นอนข้างใคร
หลับหรือเปล่านอนนะไม่ได้หลับใช่ไหม
ไม่รับเห็นนั่งนั่งจึ้งมึงอยู่
นั่งจึงมือ
<laughs> รักค่ะกอดกอดข้าวหอมคนสวยอู้1,000สวัสดี1,200คนดูด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีสวยๆลูกสวัสดีค่ะสวยๆทำสวยๆทำสวยๆที่แม่สอนน่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องข้าวหอมกันเยอะนะครับ
ไหวเป็นโควิดไหมเนี่ย
โอ้ย จามต้องปิดปากด้วยนะครับ
จะเป็นโควิดไหมเนี่ย
โอเคจามทุกครั้งต้องปิดปากนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา1,200นี่1,200 1,300 เนี่ย
เอาจังหวะเร็วได้ไหม อันนี้เหรอ
เอาลุกขึ้น FC อยากดูให้หนูเต้นเฮ้ย ไปเรียนมาก็มีแรงมาช่วยแม่ขายของนะคะ เมื่อวานเจ้าจะไลฟ์พี่ชาย